เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันลิณธิภรณ์วริณวัชรโรจน์ค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันจะขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับปัญหาที่ซ้ำซากที่เป็นต้นตอของความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยค่ะ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยวันนี้พบปัญหาเรื่องการนำเข้าหมูเถื่อนค่ะ ขอสไลด์แผ่นถัดไปเลยค่ะ ค่ะ ปัญหาหมูเถื่อนที่มีการลักลอบนำเข้ากันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ บางส่วนได้มีการส่งจำหน่ายกันอย่างเกลื่อนตลาด รวมทั้งมีการค้าขายหมูเถื่อนในโลกออนไลน์ค่ะ ส่งผลให้ผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถแยกออกได้ว่าอันไหนเป็นหมูไทย อันไหนเป็นหมูเถื่อน ท่านประธานทราบไหมคะว่าหมูเถื่อนเหล่านี้ส่วนหนึ่งเมื่อมาอยู่ในตู้แช่นานๆจะเป็นหมูที่ด้อยคุณภาพค่ะ และอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้บริโภคอย่างที่ไม่รู้ตัวค่ะ จากสถิติขอสไลด์แผ่นถัดไปค่ะ จากสถิติค่ะ การลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนในปี 2566 เนี่ยที่มีการตรวจยึดและอายัดได้เนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น 4,400 กิโลกรัมค่ะ เพิ่มขึ้นจากปี 2565 กว่า 30% ค่ะ ท่านประธานคะ สิ่งที่ดิฉันกังวลอยู่ในขณะนี้ก็คือว่า ปริมาณหมูเถื่อนที่มีการตรวจพบตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปี 2565 รัฐมีวิธีการดำเนินการจัดการอย่างไรคะ เพื่อให้เกิดความโปร่งใส และไม่เปิดช่องทางให้มีการทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐ จึงอยากให้มีการเร่งดำเนินการดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ อยากให้มีการตรวจสอบตู้แช่ทั้งหมดที่มีในท่าเรือแหลมฉบัง และท่าเรืออื่นๆทั่วประเทศ ว่ามีตู้แช่หมูเถื่อนที่แอบแฝงหรือเล็ดลอดจากการตรวจเช็คของเจ้าหน้าที่อยู่หรือไม่ค่ะ อันที่2ค่ะ มาตรการในการทำลายฝังกบหมูเถื่อนค่ะ ซึ่งเป็นของกลางต้องทำอย่างเปิดเผยและโปร่งใส และตรวจสอบได้ค่ะ นอกจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์ กรมศุลกากร และ DSI อื่นๆค่ะ ควรมีการเพิ่มเติมตัวแทนจากผู้เลี้ยงสุกรรายย่อย หรือกระทั่งตัวแทนจากภาคประชาชนค่ะ เข้าไปมีส่วนร่วมในการเป็นประจักษ์พยานในการฝังกบหรือทำลายหมูเถื่อนเหล่านี้ค่ะ เพราะวันนี้ค่ะเกิดคำถามมากมายค่ะ ว่าหมูเถื่อนเหล่านี้ได้มีการฝังกบและทำลายจริงตามปริมาณที่จับกุมหรืออายัดได้หรือไม่ค่ะ เพราะหากไม่เร่งดำเนินการค่ะ อาจทำให้ประชาชนบางส่วนเกิดความวิตกกังวลค่ะ ว่าบริโภคหมูเถื่อนเข้าไปตามร้านชาบูหมูกระทะต่างๆ ซึ่งเป็นอาหารยอดนิยมของคนไทยค่ะ ดังนั้นคำถามวันนี้ค่ะ เจ็บแต่ต้องจบค่ะ จึงฝากถึง DSI กรมปศุสัตว์ค่ะ รวมถึง ศุลกากร